งานสารบรรณ หนังสือสั่งการ หนังสือสั่งการ หมายความว่า ให้ใช้ตามแบบที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ เว้นแต่จะมีกฎหมายกำหนดแบบไว้โดยเฉพาะ หนังสือสั่งการมี 3 ชนิดได้แก่ คำสั่ง ระเบียบ และข้อบังคับ หนังสือสั่งการ คำสั่ง คือบรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการ ให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมาย ใช้กระดาษตราครุฑและให้จัดทำตามแบบที่ 4 ท้ายระเบียบ โดยกรอกรายละเอียดดังนี้ รายละเอียดที่ 1 คำสั่งให้ลงชื่อส่วนราชการ หรือตำแหน่งของผู้มีอำนาจที่ออกคำสั่ง ดังตัวอย่างที่ 1 รายละเอียดที่ 2 ที่ให้ลงเลขที่ที่ออกคำสั่ง โดยเริ่มฉบับแรกจากเลข 1 เรียงเป็นลำดับไปจนสิ้นปีปฏิทิน ทับเลขปีพุทธศักราชที่ออกคำสั่ง ดังตัวอย่างที่ 2 รายละเอียดที่ 3 เรื่องให้ลงชื่อเรื่องที่ออกคำสั่ง ดังตัวอย่างที่ 3 รายละเอียดที่ 4 ข้อความให้อ้างเหตุที่ออกคำสั่ง และอ้างถึงอำนาจที่ให้ออกคำสั่งกรณีถ้ามีไว้ด้วย แล้วจึงลงข้อความที่สั่งและวันใช้บังคับ ดังตัวอย่างที่ 4 รายละเอียดที่ 5 สั่งณวันที่ให้ลงตัวเลขของวันที่ชื่อเต็มของเดือน และตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกคำสั่ง ดังตัวอย่างที่ 5 รายละเอียดที่ 6 ลงชื่อให้ลงลายมือชื่อผู้ออกคำสั่ง และพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อ ไว้ใต้ลายมือชื่อ ดังตัวอย่างที่ 6 รายละเอียดที่ 7 ตำแหน่งให้ลงตำแหน่งของผู้ออกคำสั่ง ดังตัวอย่างที่ 7 หนังสือสั่งการ ระเบียบ คือบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจหน้าที่ได้วางไว้ โดยจะอาศัยอำนาจของกฎหมายหรือไม่ก็ได้ เพื่อถือเป็นหลักปฏิบัติงานเป็นการประจำ ใช้กระดาษตราครุฑและให้จัดทำตามแบบที่ 5 ท้ายระเบียบ โดยกรอกรายละเอียดดังนี้ รายละเอียดที่ 1 ระเบียบ ให้ลงชื่อส่วนราชการที่ออกระเบียบ ดังตัวอย่างที่ 1 รายละเอียดที่ 2 ว่าด้วยให้ลงชื่อส่วนราชการที่ออกระเบียบ ดังตัวอย่างที่ 2 รายละเอียดที่ 3 ฉบับที่ ถ้าเป็นระเบียบที่กล่าวถึงเป็นครั้งแรกในเรื่องนั้น ไม่ต้องลงว่าเป็นฉบับที่เท่าใด แต่ถ้าเป็นระเบียบเรื่องเดียวกันที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม ให้ลงเป็นฉบับที่ 2 และที่ถัดๆไปตามลำดับ ดังตัวอย่างที่ 3 รายละเอียดที่ 4 พ.ศ. ให้ลงตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกระเบียบ ดังตัวอย่างที่ 4 รายละเอียดที่ 5 ข้อความใช้อ้างเหตุผลโดยย่อเพื่อแสดงถึงความมุ่งหมายที่ต้องออกระเบียบและอ้างถึงกฎหมายที่ให้อำนาจออกระเบียบกรณีถ้ามี ดังตัวอย่างที่ 5 รายละเอียดที่ 6 ข้อให้เรียงข้อความที่จะใช้เป็นระเบียบเป็นข้อๆ โดยใช้ข้อ 1 เป็นชื่อระเบียบ ข้อ 2 เป็นวันใช้บังคับกำหนดว่าให้ใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด และข้อสุดท้ายเป็นข้อผู้รักษาการ ระเบียบใดถ้ามีมากข้อหรือหลายเรื่องจะแบ่งเป็นหมวดก็ได้ โดยให้ย้ายข้อผู้รักษาการไปเป็นข้อสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นหมวดหนึ่ง ดังตัวอย่างที่ 6 รายละเอียดที่ 7 ประกาศณวันที่ ให้ลงตัวเลขของวันที่ ชื่อเต็มของเดือน และตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกระเบียบ ดังตัวอย่างที่ 7 รายละเอียดที่ 8 ลงชื่อ ให้ลงลายมือชื่อผู้ออกระเบียบ และพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อไว้ใต้ลายมือชื่อ ดังตัวอย่างที่ 8 รายละเอียดที่ 9 ตำแหน่ง ให้ลงตำแหน่งของผู้ออกระเบียบ ดังตัวอย่างที่ 9 หนังสือสั่งการ ข้อบังคับ คือบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจหน้าที่กำหนดให้ใช้ โดยอาศัยอำนาจของกฎหมายที่บัญญัติให้กระทำได้ ใช้กระดาษตราครุฑ และให้จัดทำตามแบบที่ 6 ท้ายระเบียบ โดยกรอกรายละเอียดดังนี้ รายละเอียดที่ 1 ข้อบังคับ ให้ลงชื่อส่วนราชการที่ออกข้อบังคับ ดังตัวอย่างที่ 1 รายละเอียดที่ 2 ว่าด้วย ให้ลงชื่อของข้อบังคับ ดังตัวอย่างที่ 2 รายละเอียดที่ 3 ฉบับที่ ถ้าเป็นข้อบังคับที่กล่าวถึงเป็นครั้งแรกในเรื่องนั้น ไม่ต้องลงว่าเป็นฉบับที่เท่าใด แต่ถ้าเป็นข้อบังคับเรื่องเดียวกันที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม ให้ลงเป็นฉบับที่ 2 และที่ถัดๆไปตามลำดับ ดังตัวอย่างที่ 3 รายละเอียดที่ 4 พ.ศ. ให้ลงตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกข้อบังคับ ดังตัวอย่างที่ 4 รายละเอียดที่ 5 ข้อความใช้อ้างเหตุผลโดยย่อเพื่อแสดงถึงความมุ่งหมายที่ต้องออกข้อบังคับและอ้างถึงกฎหมายที่ให้อำนาจออกข้อบังคับ ดังตัวอย่างที่ 5 รายละเอียดที่ 6 ข้อ ให้เรียงข้อความที่จะใช้บังคับเป็นข้อๆ โดยใช้ข้อ 1 เป็นชื่อข้อบังคับ ข้อ 2 เป็นวันใช้บังคับกำหนดว่าให้ใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด และข้อสุดท้ายเป็นข้อผู้รักษาการ ข้อบังคับใดถ้ามีมากข้อหรือหลายเรื่องจะแบ่งเป็นหมวดก็ได้ โดยให้ย้ายข้อผู้รักษาการไปเป็นข้อสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นหมวดหนึ่ง ดังตัวอย่างที่ 6 รายละเอียดที่ 7 ประกาศ ณ วันที่ ให้ลงตัวเลขของวันที่ ชื่อเต็มของเดือน และตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกข้อบังคับ ดังตัวอย่างที่ 7 รายละเอียดที่ 8 ลงชื่อ ให้ลงลายมือชื่อผู้ออกข้อบังคับ และพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อไว้ใต้ลายมือชื่อ ดังตัวอย่างที่ 8 รายละเอียดที่ 9 ตำแหน่ง ให้ลงตำแหน่งของผู้ออกข้อบังคับ ดังตัวอย่างที่ 9